ดึกแล้ว ดึกแล้วดึกแล้วดึกแล้วเที่ยงคืนแล้ว เพิ่งดูลองของจบครับผม ที่ยังไม่นอนเพิ่งดูลองของจบ ใช่แล้ว อย่าหาทำ คือวันนี้จะ มาขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้ IG ผม 900K แล้ว 900 บาท มีพีอยู่ข้างหลังคุณ ไม่มีครับผม มาฉลอง 900K ก็มาขอบคุณทุกคนครับผมที่ follow IG ไม่ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันครับผม ใช่แล้ว ทำอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยฟิลเตอร์นี้ดีจัง เนี่ยโหลดมาแล้วนะ ครับผมวันนี้มาไม่นาน เดี๋ยวไปแหละ ก็สำหรับใครที่เข้าเพิ่งมาดูใหม่ ก็คือมาขอบคุณทุกคนครับผมที่ วันนี้ทาง Twitter เขาช่วยปั่นแท็กไปนะครับผมก็เข้าไปอ่านอยู่ แต่ว่าวันนี้ไป ทำธุระมาครับผม ใช่แล้ว ก็เลย ไม่ได้ ปั่น แต่จริงๆเนี่ยจะเริ่มตอนนี้แหละ หลังจบ จะเข้าไปป่วนใน Twitter ถ้าใครยังไม่นอนก็มาเจอได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ ครับผม ลองของมีคนตายเพิ่มอีกคนนึงแล้วนะรู้ยัง ไม่สปอยดีกว่าเผื่อในนี้ยังมีใครไม่ได้ดู วันนี้นัดแทบจะไม่ได้พูดอะไรเลยเมียเฮ้ย แล้วก็ หนึ่งคำตอนที่ มีคนตาย จะรีบไปไหนพี่จริงจังจริงชินจัง ดึกแล้วไงครับผมเดี๋ยวไปกวน คนอื่นพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องไม่ได้นอน พิงอะพิงครับพิง ผมเป็นไร เห็นตอนเต้นด้วย ยังไงจำได้ ปั๊บ ปั๊บ ตอนนี้ IG พี่บุญก็ครบ 1M แล้ว ก็ จริงๆพรุ่งนี้นัดกับพี่บุญ ว่าจะมาโผล่ใน IG นะจ๊ะทุกคนยังไงก็ ตั้งนอติกไว้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวจะมาโผล่แต่ไม่รู้ว่าช่วงไหน ครับผม เป็นไง เนี่ย เสียดายไม่เห็นเฮียเต้น พี่บุญเขาสู่ขิต ไปแล้ว ไกลแสนไกล เป็นไง เท่ปะ เอาเวียนหัวพอละ ก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ สนับสนุนกันมาณตอนนี้ ก็ จริงๆตั้งว่าเป้าไว้ว่า <laughs> ตั้งเป้าไว้ว่าไม่ดิเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะ 900K เลยนะ900 บาทเนี่ย9เอ้ยไม่ใช่ 900K เลยนะ จริงๆมันแบบ อกอีแม่อกอีแป้นแต่ คุณวรุษสู่ขิต EP ไหนคะโอ้ ทีมงานบ้านผมก็แบบ เลือกคำถามได้แบบอันนั้นมากเลย <laughs> จะสู่ขิตตอนไหนล่ะ ไม่บอก นอนครับผม เดี๋ยวจะไปนอนแหละ เป็นไงครับผมน่ารักไหม ขโมยแม่มา เอ้ยขโมยน้องสาวมาดิ เอ้าเหรอขอโทษ อยากเล่นเกมอะ Free Fire ขอซื้อต่อหน่อยโอ้โหแค่ผมขโมยน้องสาวมาก็ ไม่ได้นั่นแหละ ก็โดนด่าแหละใช่ครับผมใช้ไฟจากคอม เพราะตรงนี้แบบ แสงห้องมันไม่สวยอ่ะ เออมันไม่สวยอ่ะก็เลยใช้แสงจากคอม ลองเปิดไฟห้องให้ดู นี่เห็นไหมพอเปิดคอมก็ หน้าเราดำ แน่ เป็นไง หล่อทันตาเห็น มันมืดครับใช่มันมืด แม่ยูบอกว่า จะหมุนไปไหนเวียนหัวโอ้ยขอโทษเลิกหมุนแล้วครับผม นั่งนิ่งๆ พี่บุญไปนอนแล้วมั้งครับผม น่าจะเพิ่งดูลองของเสร็จแหละแล้วก็น่าจะไปนอน ใช่เลย ผอมลงมากเลยอะ อ๋อ ออกกำลังกายครับผมนี่ ไม่อยากจะโม้ลงไปตั้ง8 โล เห็นไหม พุงไม่มีเนี่ย นอนกันเถอะหนูง่วง เดี๋ยวไปแล้วครับผม แค่แวะมาขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนกันมาถือว่าเหมือนเป็น ประเพณีของ ผมแล้วแหละว่าเพิ่มขึ้นทุกแสนผมจะโผล่มา อยากให้เป่งปังเหมือนเดิมมา เป่งไม่ได้หรอกครับผมเดี๋ยวลูกค้าไม่จ้างงานครับ มันอ้วนไป มันอ้วนเกินไปลูกค้าจะไม่ปลื้ม ตอนอ้วนลูกค้าไม่จ้างตอนกินเลย ใช่ไหมตอนเราอ้วนลูกค้าไม่มีใครจ้างเราไปกินเลย ลองผอมดูสิลูกค้าจะจ้างเราเปล่า พรุ่งนี้เจอกันที่IG ของพี่บุญนะครับผมแกจะมาแบบ แกจะมาเมาส์ สักอย่าง เดี๋ยวไปแล้วนะครับผมทุกคน <coughs> บ๊ายบายไปอาบน้ำแล้วยังไม่ได้อาบน้ำเลย เจอกัน ทุกคงไม่บอกเวลา ให้ทุกคนลุ้นเอาเอง จะโกรธกันไหมเนี่ย เมาส์ที่เอาไว้เล่นเกมไหมครับ เมาส์อะไรวะเจ ไม่หลับไม่นอนนะเด็กชาย พี่ก้าวไปไหนเนี่ยเจ เด็กชายเจมาครับผมเพื่อนผมเอง ไปแล้วนะทุกคนเจอกันเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมอย่าลืมไปปั่นแท็กพี่บุญพรุ่งนี้ตอนเช้ามั้ง จะพาพี่บุญไปแฉ ใช่ไหม ฝากทุกคนด้วยถ้าผมตื่นผมก็มาแน่นอน ฝันดีนะครับทุกคน วันนี้แบบ energy ไม่ได้เลย โดนพี่ปาร์ตี้พาไปเดินอีเกียประมาณ 3-4 ชั่วโมง หมดแรง ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายหมุนตัวรอบหนึ่ง ไปแล้ว โทษที่ปาร์ตี้เลยวันนี้ไม่มีแรงหมดแรงแล้วเนี่ย ไปแล้วครับบ๊ายบาย